ฮ้อนจำเนาะ
ฮ้อนแฮง ดีแต่ว่าเฮือนเพิ่นยังบ่ทันขึ้นหลังคา แต่ว่ามีขาง
โอ้ ก็ได้ฮ่มอยู่เนาะ แต่เพิ่นปูแป้นแล้ว <laughs> มาทางใดมื้อนี้นะอ้าย
โอ้ มาไกลอยู่มื้อนี้
โอ้
มาแต่พู้น มาแต่บ้านนาแกพุ้น
โอ้
อยู่เมืองไช เมืองไชภูทอง
โอ้
แวะเข้าพุ้นแล้วมาพี้เลย
โอ้
เยี่ยมไปยามเพิ่น
เยี่ยมไปยามเพิ่นเนาะ ไกลอยู่ โดยพ่อแม่พี่น้อง กราบสบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้องหมู่เพื่อนเบิดสุผู้สุคน บ่ว่าสิอยู่ในประเทศหรือว่าต่างประเทศ ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพ่อแพน้อยอีกแล้ว พ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ มื้อนี้พ่อแพน้อยก็เดินทางมาอยู่ที่บ้านโนนสันพี้แหละพี่น้องเอ้ยเนาะ กับเมืองไชยบุรีพี้แหละพี่น้องเอ้ย แขวงสะหวันนะเขตนี่แหละพี่น้องเอ้ยเนาะ มื้อนี้ก็เดินทางมาหาทางน้องอ้อมเพิ่น แล้วก็แวะมาอันทางมาหาทางอันอ้ายเอเพิ่นนำพี่น้องเอ้ยเนาะ มื้อนี้ก็เห็นทางสร้างวุ่นวันวุ่นวันอยู่ว่าซั่นพี่น้องเอ้ยเนาะ พี่น้องเอ้ย ปาไปเบิ่งไปนั่นนำกันพี่น้อง ไปทักทายสบายดีนำกันพี่น้องเอ้ย โอ้ พี่น้องเอ้ยเนาะ เป็นจั่งใดก็ไปเบิ่งไปชมนำกันพี่น้องเอ้ย สร้างหลายอยู่เด้ ผู้คนมาเฮ็ดตุ้นโฮมอยู่นี่ เฮือนของอันอ้ายเพิ่นนี่เป็นจั่งใดเนาะพี่น้องเนาะ คือว่าเฮ็ดชงนี่ชงเฮือนแบบเฮือนเสาไม้อะนะพี่น้อง แต่ว่าบ่ได้เฮ็ดเฮือนดินดอก แต่ว่าแบบนี้น่าจะแล้วไวอยู่แน่ งบก็สิบ่หลายปานใดพี่น้องเอ้ยเนาะ ถ้าไปเบิ่งไปชมนำกันพี่น้องเอ้ย ไปรับชมนำกันเลยพี่น้อง ขั้นตอนฮอดขั้นตอนใดก็ได้ ฝนตกอยู่เด้พี่น้องเอ้ย มื้อนี้ก็หากแต่ว่าแดดๆ มาแล้วพี่น้องเอ้ย ตกยาแล้วก็ โดยพี่น้องเอ้ย ไปทักทายสบายดีนำกันพี่น้อง อ้าว สบายดีอ้าย
สบายดี
โดย
ช่วยเพิ่นกันเนี่ย
ช่วยเพิ่นเอากองขี้เหงื่อออก
แม่นละ
เอาใส่กระยังกองเลย
ใส่กระยังกอง
<laughs> อ๋อ โต โอ้ ในเฮือนในซานนะพี่น้อง
ตันตัน
ฮะ
ย่านมันตันตัวนี้เนาะ
อ๋อ อย่ามันตัน เสียเวลาเนาะ เพิ่นเริ่มเจาะแต่มื้อเช้าพุ้นบ่อ้าย
โดย
อ๋อ โอ้ เพราะว่า
คุยไว้นะ
อ๋อ พี่น้องเอ้ย พุ้นกำลังขี่เอ็นยูรถ โอ้ ทางน้องตองน้องนั่นเพิ่นก็มาได้พี่น้องเอ้ย เอิบ เอิบ เยียบ เอิบ อู้ อู้ พี่น้องเอ้ย รถแก่น้ำ อ้าว หนักนะพี่น้องเอ้ย พี่น้อง โอ้ โอ้ เป่งไว้บ่ไอ้
ฮะ
เป่งไว้เนาะ
แม่นแหละ
โอ้ สัตว์ตาตาดพี่น้องเลยพู <laughs> คุณสบายดีเด้อน้องตอง
สบายดี
อ๋อน้องตองก็มาพี่มื้อนี้
เลย
โอ
แม่น
มาแก้น้ำให้ซอยพระเสี่ยว
้ เกน้ำใส่พอเชียว
โดย
โอ้ ตะเก้ากับมานี่อยู่บ่
โดยก็ซอยเพิ่น
โอ้
มาซอยเพิ่นเวียกนำเฮือนนี่แหละเนาะ
เออ
อ๋อ โดยพี่น้องเอ้ยพู มาซอยหลายคนทางน้ำบุญวันบุญวันอยู่มื้อนี้เนาะ
โดย
จอแต่เช้าพุ่นเหรอไอ้
แม่นแหละ
อ๋อ ยังบ่ทันแล้วอยู่เนาะ
<laughs>
ใกล้เลยนี่เนาะจักแมตรแล้วนี่
10 ปลายแล้ว
10 ปลายถึงน้ำแล้วบ่
แต่ยังบ่ฮอด
ยังบ่ฮอดซับ
แม่น
ประมาณ20 กว่าเมตรพุ่นแหละเนาะ
แม่น
แต่ว่าเฮาก็เอาน้ำบ่น้ำสีลายๆน้อยๆเนาะเพราะว่าเฮาอยากมันบกเลยเนาะ
แม่น แม่นแหละ
เวลาใส่ไปใส่ไปได้กันนั่นอันนี้สิว่าแบบว่า เฮาสิเฮ็ดสร้างสูบเอาธรรมดาบ่
แม่น
อ๋อ โอ้อันนี้เฮือนซาน โครงตั้งโครงหางเรียบร้อยเนาะอ้ายเนาะ
โดย
ดีใจหลายเด้ออ้าย
ขอบใจ
ดีใจนำหลายเนาะอ้ายเนาะ
ขอบใจหลายๆ
โดย อ๋อพี่น้องเอ้ยพวก นี่ เฮือนแบบอันเสาไม้เนาะบ่แม่นว่าเฮือนดินเนาะเฮือนแบบธรรมดาเนาะอ้าย
แม่นแหละ แม่น แม่น
คักหลายคักหลายพี่น้องเอ้ยแบบนี้กะ โอ้ เอาเป้งนี่ใส่นี่ไว้แล้วก็สิไปเอาน้ำต่อบ่นี่
โดย
โอ้
เออ
โดย
น้ำมันในเนื้อ
อืม
อืม
มันก็บ่เปลืองปานใดน้ำมันได้เนื้อนะ
โดย บ่เปลืองปานใด
แม่นน่ะเปลืองได้ทำอิฐนี่นะอย่าเฮ็ดลูกอย่าอัด
ไปเอา ที่ไสเอาอยู่
เอาอยู่
นะ
อ๋อ ดีทอฝนตก
แม่น
<laughs> เลยไปน้ำ
ว่า
ธรรมชาติ
ว่ากันตักเอาน้ำนั่นนี่นะ
อ๋อเอาบ่ทันได้แบบบ่ทันเนาะ
แม่นแหละ
<laughs>
กันที่ท่าไปเอาน้ำมันเสียเวลา
เออเสียเวลาอีก
แม่น
เลยเอาเพิ่นเลยซะเอาจ้ะ พี่น้องเอ้ยพวก ต่างกันบึนวันบึนวันอยู่แล้วพี่น้องเอ้ยพวก
เอาไปซีกหลายมื้อนี้
สมาชิกหลายเลยเนาะ
แม่น
ปกติก็หลายสิบ่ตะเก่ากะ
ก็มีแล้วไม่ได้เสี่ยวผมค่อยสองคนนะ
อ๋อ
เออ กับเสียทองนี่มาเฮ็ดงาน
โดย
สามคนนี่
มื้อนี้ก็มีการทางสร้างทางหยังกันมาหลายเนาะ
แม่นละ
มาเบิ่งมานี่กันมาซอยกันพี่น้องเอ้ย
แม่นละ ช่วยกันเฮ็ดแล้ว
โดย หลายคักหลายพี่น้อง
เสียหักเสียแพงเนี่ยช่วยกัน
อ๋อโดย ซอยกันเพราะว่า
อย่าป้ากันเนาะพ่อน้องตอง
อ๋อบ่เคยปะแบบ ช่วยเหลือกันตลอดเนาะ
แม่น
โดย เสี่ยวหักเสี่ยวแพงเสี่ยวแบบมาแต่หล่นนะบ่จักปีแล้วนี่
4-5 ปีแล้วนะ
โอ
จะมาย้ายมาอยู่นี่นะ
้ โดย นอนอยู่ในอันนี้บ่อ้าย
ฮะ
นอนอยู่ในอันกระต๊อบนี่เนาะ
แม่นแหละ
อ๋อโดย
มันก็จะพูดแล้วทางกะทีย้ายมามันยังเก้า
อ๋อโดย
มันอยู่ไปทางหน้าบ่
สุกไปอีกนิดนึงพี่น้องไว้ครับ
เออ
อึบเย็บ อึบ พี่น้องเลย เอาใส่อีกทางหนึ่งต่อ ตัว
โอ้ย นอนอยู่
สบายดีน้องละ โดยชื่อในไหนเจ้าฮะ ชื่อในไหน ฮะ ชื่อหยังก็ ไอ้ตู้ อ๋อ อันนี้ เพื่อนเจ้าบ่นี่ โอ้ดีใจว่าจะได้เพื่อนใหม่ ดีใจหลายเนาะ โอ้กลางคืนมาจะนอนอยู่ไสล่ะ นอนในตุ่มนี้ อ๋อ ฝนตกค่ำอยู่บ่คืนนี่ บ่ได้ตก อ๋อฝนบ่ตกช้ำกินข้าวกับหยังมื้อนี้ฮะ ฮะ
กินแล้ว
กินกับหยังมื้อนี้ ลืมเลยบ่ กินกับชีนบ่ อ๋อ กินกับชีนเนาะน้องๆเพิ่นก็เลย อ๋อพี่น้องเอ้ย เรือนชานของอันพี่ อ้ายเพิ่นก็โอ้คักๆๆๆเป็นทรงนี่ก็โอเคเอ้าเอ้ยน้ำเฮียตาตาจังนะโ
เงี่ยงลงเงี่ยงลงกูเชื่ออยู่เงี่ยงคือ
โอ้
แบบนั้นเด้อ
อ๋อผมพี่น้องเอ้ยใส่แบบนี้เลยผม
เออแบบนั้นคือ อันนี้มันอยู่เช็ดอยู่
<laughs> มันสูงเนี่ยเนาะ
น้ำไหลขึ้นคอยมันมาไหลได้มันคือได้ใด
<laughs> เออ
คือใดได้
เออ
เอาสบายดี
โดยสบายดีเนาะพอน้องตองพี่น้องเอ้ย
โดย
มาซอยกันหน่อยเนาะ
โดยมาซอยกัน
โอ้
ซอยเซียว
โดย ซอยเป็น เสียวหักเสียวแพงกันนี่แหละพี่น้องเอ้ยพอน้องตองนี่ก็ อายเพิ่นกะ
ขาดน้ำเด้เพิ่นขาดน้ำมันบ่มีน้ำ
อ๋อ ขาดน้ำเนาะ
ตั้งน้ำอยู่ทางก็ตัน
อ๋อมันขุ่นเนี่ยเนาะ
โดยแม่น้ำ
น้ำขุ่นเนี่ยมันบ่แม่นน้ำใส
บัดนี้น้ำใสจะมีใครแน่
อ๋อ น้ำใส ประเทศเฮ็ดเฮือนนี่มีจักคนนี่เฮ็ดนี่
สามคน
สามคนเนาะ
โดย
อ๋อ ทางอัน
เอาตู้มาตู้ฮะ
พ่อน้องตองแล้วก็กับอันอ้ายนี่เพิ่นเนาะ
โดยแม่นครับ
อ๋อ
สร้างห้อง
สร้างทองพร้อม
โดย
โดยกับพระเจ้าเพิ่น
เป็นลูกมือเพิ่นนั่นแหละเฮา
เป็นลูกมือเพื่อนนี่แหละครับเป็นลูกมือนำเพื่อน
<laughs> โดย
บ่มีเวียกมีงานกูมือนี่ มาขอเป็นลูกมือสร้าง
<laughs> โดย
แล้วแต่เพิ่นสิใช้
<laughs> นี่ครบเบิดเลยละวะสั่งกระส่งกับกันสีมาครบแล้วบ่อย
ยังประจันมันเสียเข้ามา
พระจันทร์เจียวเขามาเมื่อนี้บ่
ว่าผู้อื่นบ่
เมื่ออื่นเนาะ โอ
มื้ออื่น้เพิ่นสิแก้ไม้เสร็จมา
โดยมีไม้เช่นไม้หยังพร้อมไม้ยังบ่ครบเนาะ
โดย
อ๋อสิ
โอ้ยแอมแป้นเด้
อ๋อแอมแป้น
แอมแป้นเบิดหลายเลย
โอ้เบิดหลายบ่
หลายเลยฮะ
โตเฮาคิดว่าตัวนี้มันสิบ่เบิดหลายจากมือดินใด
หลายนะนี่เบิ่งกว่านี่ ไม้ เกือบ100ปลายยังบ่พอบ่ให้ครึ่งมันเลยนี่
โอ้ไม้ก็แพงซ้ำ
โดย
เนาะโต
แล้วก็ย้าย
โดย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 
บ่รู้
ยังหลายอยู่
ลายตาตาดอยู่ ยังได้อยู่ <laughs>
หลายมันบ่ได้ให้ซื้อน้ำแพงเลยนี่วันนี้
ไหลเอาให้เบิดแล้วบ่ <laughs> เออ เอาไงครับ แกงกันมาให้เพิ่น
เดี๋ยวไปพูดแล้วมันลุกอะไร
น้องๆครับผมพี่น้องเอ้ย มาเบิ่งกันรถทางสร้าง เบิ่ง ดีใจมาดีใจมาเบิ่งรถทางสร้างแล้วว่าซั่นพู้ โอ้ ได้ไปเอาอีกบ่นี่สิเอาอีกบ่นี่ พอบ่น้ำสองทางนี่
เอารถเอารถ
จะเอาอีกเลย ต่อเดี๋ยวไงพอ
เราอีกเอาเงินไปให้เขานะ เขาบอกว่าคือ
อืม
ได้แล้ว นี่เอาสองปีมาดีๆเนี่ยแค่
โอ้ น้องตองบ่เป็นคนขับนี่ ให้น้องขึ้นก่อนเด้อ <laughs>
บ่ได้
โอ้พี่น้องเอ้ย น้องตองสายซิ่งช่ำเลยผู้ ต่อ ไปเลยไปเลยไปเลย โอ้พี่น้องเอ้ย คัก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  โอ้ยสบายดีเอ้ยเนาะ
โอ้ยสบายดี
ต่อ มาบัดนี้ไอ้เฮือนไอ้ซานเนาะ
โดย
อ๋อดีใจน้ำลายเอ้ยไปคืบหน้าไปฮอดใส่แล้วเฮือนนี่มาครบแล้วบ่
เพิ่นยังแต่ใส่ไม่เป็นมันบ่มีไม้เส้น
โอ้ไม่เช่นบ่พอ
ไม้ โดย
แล้วก็แป้นอีก
โดย
อ๋อโดยโดย
ทางบ่จันเพิ่นว่าสิมาซื้อเบอร์อื่นนี่แหละ
มื้ออื่นบ่เพิ่นสิมาให้นะ
โดย
โดยโดยโดย อื่นเพิ่นสิมาส่งสังกะสีพร้อมแม่นบ่
โดย
อ๋อโดยถ้ามาครบแล้วก็สิไวอยู่เนาะ
โดย
โดย
เฮามุงนี่ก็สร้างว่ามื้อเดียวทางหน้านี่เพิ่นเนาะ
ถ้า โอ้ถือว่าไวอยู่เด้นี่เพิ่นมุงมื้อเดียวเนาะ
โดย เพิ่นเอามาใส่อันไม้นี่ก็มื้อเดียว
อันนี้ได
โดย
ป๊อโตพี่น้องผู้
เพิ่นเมื่อจนมืดเด้เพิ่นมาไหม้
โอ โดยโดยโดยแบบเพิ่นเต็มที่เลย
เพิ่นเท้า โดย
อะไรเฮ็ดแบบเต็มที่เลยเมื่อจนมืดเนาะ
แนวอยู่แนวกินก็บ่ได้ขาดน้ำเอ็มร้อยกับ
ผล
กระเพาะกระเพกะเอามาให้เพิ่นกินเด้ตอนเช้าตอนสว้ยครบเด้เพิ่นก็
โอ โดยแบบ
เห็นใจเฮาเด้
โดยแบบเพิ่นก็แบบเฮ็ดเต็มที่
โดย
โอ้โดย ฝนตกบ่คืนนี้ว่าจังได
ฝนตกมื้อเช้ามื้อสวยนี่ก็ตก
แฮงบ่ฝนน่ะ
แห้ง
โอ้การอึ่งแล้วบ่ฝนกลางคืนตกกลางคืนน่ะ
พอเอเราบ่ได้การเราเมื่อย
<laughs> มีคนไปก้านอยู่บ่
มี
โอ้
หลายคนอยู่บริการ
หลายคนอยู่เนาะ ฝนตกเรื่อยทางนี้เนาะ
โดย
ต่อพี่น้องเอ้ยนอนอยู่นี่ฝนบ่หัวบ่นี่
งัวได้บ่าวเอ้ย
หัวบ่
เมื่อคืนกับป้าเดี๋ยวนั่งเมื่อคืนนี่ก็
เอาสังกะสีคลุมไว้เทิงพร้อม
โดย
ฝนหัว
พายะ
สั่งเอาผ้ายางคลุมสังกะสี
โดย
<laughs> พอพิษพี่น้องเอ้ยขอโทษเนาะพี่น้องเนาะ
คะแนนม้างหลายเทื่อแล้วเนาะมันก็ หูเล็กตะปูมันก็กว้างแหละ
โอ้เฮามั่งหลายเทื่อแล้วเนาะ
โดย
เอามั่งไปปลุกพุ่นปลุกพี่อยู่เนาะ
โดย
โดยมันก็ได้หัวว่าซั่นพี่น้องเอ้ย
โดย
พอมันเป็นรูเนาะเนาะเอ้ยเนาะ
โดย
พี่น้องเอ้ย นอนอยู่นี่พากันนอนอยู่นี่แหละพี่น้องเอ้ย โอ้ไปขึ้นได้ข้างในมีบ่นี่ขึ้นได้นี่ฮะ
หลวงขึ้น
โอ้สูงเติบได้พี่น้องเอ้ยผู้ โอ้เด้อผู้เพิ่นไปขึ้นได้เพียงแอวผู้พี่น้องเอ้ย
มันคือก็ได้โจมขึ้นแล้ว
โอ้ <laughs> โดย โจมขึ้นแล้วทางน้องเพิ่นกันเนาะ ถือว่าเฮ็ดก็ไปกินกันอยู่นี่เนาะเอ้ยเนาะ
โดย
โดยบนหนึ่งข้าวหนึ่งน้ำพี่น้องเอ้ยเพิ่นก็มงไว้นี่แหละ แต่ว่าสิขาดก็มีน้ำในอะไรเนาะบัดนี้ก็คือสิได้ก็
โดย
โอเคเนาะเอ้ยเนาะ
โดย
ดีใจนำเอ้ยเพิ่นหลายพี่น้องเอ้ย โอ้ มันยังเสาคือเป็นแนวนี้อันนี้ เสาบ่อันนี้ฮะ
เขา
มันคืออัน โคตรจงจังซี่เนาะ
ตอนนั้นมาก็ซื้อมันถึกแดดแล้วมันดีดเลย
อ๋อตอนนั้นมาก็ซื้องามอยู่
เลย
แต่ว่ามาถึกแดดแล้วมันเป็นอันไม้แบบไม่จงไม่เด้งไม่อันนั้นเนาะ
ไม่จริง
โอ
มัน้ก็โคตรไวแหละ
มันจะโคตรพี่น้องเอ้ย
ถึกแดด
อ๋อเป็นอย่างนี้เนาะ อันนี้เฮาแบบเสาตั้งเนาะเฮาบ่ได้พังดินนะเว้ยเนาะ
โดย
พี่น้องเอ้ยนี่นะ
แล้วก็พอเอแล้วนะที
แบบว่าตั้ง
โทกดินใส่เด้โทกดินสนิมใส่อีก
อ๋อ
ให้มันตีนใหญ่ขึ้นเขาก็บ่ย้านนะ
โอ้เฮาเฮ็ดให้มันตีนใหญ่เนาะ
โดย
โดยพี่น้องเอ้ย โอ้ โดยให้มันใหญ่ขึ้นแล้วก็สิบ่ย้านคือว่าแหละเนาะลมมาเฮาก็บ่ย้านพายุเข้ามากันเนาะ
โดย โดย
โดย ขอบใจเนาะเอ้ยเนาะ
โดย
โดยขอรีวิวไปอีกกันเนาะเอ้ยเนาะ
โดย
โดยสบายดี
สบายดี
โดยพี่น้องเอ้ย ทางอันพ่อน้องตองกับอันนี้แล้วเฮ็ดหยังอันนี้พี่น้องเอ้ย ตอดตอดตอดกันอยู่นี่ โอ
ตัดต่อนี่เนี่ยว่าที่ได้ต่อกระเทียบออกมานี่
้ อ๋อต่อกระเทิกมานี่
โน่
อ่า ตัดต่อ ใส่ดึงกันนี่เลยเนาะ โอ้โตพี่น้องเอ้ยพวก อ้ายเพิ่นกะ
แล้วก็ดังไฟใช่
อ๋อตัดแล้วกำลังไฟใจ <laughs> เพื่อสิขาดโดนเติบได้นี่เมื่อยเติบได้นี่ <laughs>
ตัดใหม่ อยู่แคบ
โอ
มัน้จำโพดเด้
โดยเขาตัดมันต่ำเนาะมันจำดินนี่
เอาออกก่อนผ่าอีกก่อน
อ๋อ
ผ่าเธอหน่อยเธอหน่อยแล้ว
โดย โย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 ระวังเด้อทางไหนเด้ออยู่ตรงขวนนะระวังเด้อ
บ่รอดดอกคนนะ
<laughs> โอ้ <laughs> อันตรายเด้อ
แกเอาเธอหน่อยเธอหน่อยแล้วเบาเลย
โอ้ โอ้น้องเอ้ย ป้องป้อง เอาคอยแกะคอยนั่นซับออกไปน้ำน้อยเนาะ
โดย
ตัว โอ้พี่น้องเอ้ย โอ้ปังปังเลย ถือว่า อันคอยชอกออกไปน้ำสิตัดที่เดียวกะย่านอัน ตัดยากพี่น้อง
ยางลูกยกของยกในต่อในซ้ำนี่40,000เอา
40,000 ปลาเราจกพี่น้อง
มันก็มาให้นะ
เขามาอะไร
เขาถ้าเขาผ่านมาเนาะไอ้เนาะ
ถ้าเขาผ่านมา
เขาผ่านมา
ถ้าตั้งมาเขาก็บ่มาได้เขาเจ้ากะ
นี่เขาก็ยังสิจ้างลูกยกมันยกมาเบิด
โอ้ ไม่ได้ต่อไม้เนาะ
ต่อไม้
โอ้โดยไม่ได้ต่อไม้ต่อตอกพี่น้องเอ้ย นี่พี่น้องเอ้ยตากแดดใส่เลยคืออะไรใครย่อยไว้ให้เว้าแล้วมันผู้ ออกคือออกแห้งไม่ได้ว่าต่ำต่ำนั่งใช้รถ โอ้โผดโพพี่น้องเอ้ยผู้ <laughs> เกิดคาราเวลแล้วพี่น้องเอ้ยผู้ ต่ำต่ำเนาะ
ไม่ แห่อ้อมเฮือนเนี่ยเหยียบกระตอนี่พอแห้งจังหน่อย
มีแต่ต่อเนาะ โดย
แต่ว่ามายามใดนี่บ่สบายดีเทื่อไม่ได้ให้
<laughs> โอเคเนาะพี่น้องทางพ่อน้องของเพิ่นกะ สิเอา
รักก้อนนี้
ไม้ออกเอาตอออกก่อนพี่น้องเอ้ย
มาขังเนี่ย มาขังเลิก
กะ โอ้ โตใหญ่พอสมควรได้นี่ ถ้าเป็นไม่ดูคือสิคักเลยเนาะไอ้เนาะ
ๆเอ๊ะไม่ดู
ไม่ดูบ่น่ะ โอ้ขายได้เด้ไม่ดูเนาะมีคนชื่อเด้ <laughs> ขายเป็นราคาอยู่ได้ไม่ดูฮะ แต่ตัวนี้ไม่โอ้ตัวแล้วมันอยู่กลางป่ากับตอลายแน่นอนเนาะ โดย
ตัดไปที่แล้ว
คอยตัดไปเรื่อยๆตอดไป พี่น้องเอ้ย
ตอนเที่ยงนั่น
เดี๋ยว พี่น้องเอ้ยโอ้ ทางอ้ายเชียงน้อยเพิ่นก็พวกพี่น้องเอ้ย โอ้เพิ่นก็ พี่น้องเอ้ยมาทางนี้ก็ มาทางนี้ก็ พี่อ้ายเชียงเพิ่นก็มาพี่น้องเอ้ยเนาะสบายดีเนาะอ้ายเนาะ
เนาะ สบายดีเด้อพี่น้องเอ้ย
โดยก็สิมาฮอดบ่อ้าย
มา หากนมาพี่น้องเอ้ย
โดยฮ้อนจำเนาะ
ฮ้อนแฮง
<laughs>
ดีแต่ว่าเฮือนเพิ่นยังบ่ทันขึ้นหลังคาแต่ว่ามีขาง
โอ้ก็ได้โฮมอยู่เนาะแต่เพิ่นปูแป้นแล้ว
ได้ส้นจักหน่อยได้ห่มอยู่ เออ
<laughs> มาทางใดมื้อนี้นะอ้าย
โอ้มาไกลอยู่มื้อนี้
โอ
มาแต่พู้นมาแต่บ้านนาแกบ่
้ โอ
อยู่เมือ้งไชภูทอง
โอ
แวะเขาพู้นแล้วมาพี่เลย
้ โดย โอ้
เยี่ยมไปยามเพิ่นพี่น้องเอ้ย
เยี่ยมพยายามเพิ่นเนาะไกลอยู่เพิ่นก็เนาะ
ไกลอยู่มีเคสหนึ่งนะอยู่เพิ่นก็ไป
อ๋อ
น้องนอม
โดย
เลยแวะมาพี่เลย
เห็นอยู่เนาะในคลิปนั่นเนาะ
มานำกันทุกคน
มาสองคนมื้อนี้อ้าย
คนเนาะ
โดยมากับบ่าวบอยเพิ่นสองคน
อ๋อ
โดย
เนาะมาเยี่ยมมายามเพิ่นก็เพื่อนเพิ่นดังบักใหญ่
แม่นมารอบนี้ก็โอ้ผมบ่ได้มาแต่โดนนะอ้ายเอ้ย
อันว่า
มารอบนี้โอ้หลังบักใหญ่
ร่างนี่ก็แปลกเนาะ
แม่น
เพราะว่าส่วนหลายนี่ทรงนี่ จะเป็นทรงด่างธรรมดาแต่ว่านี่ตัดครึ่งเป็นโมเดิร์น
แม่น <laughs> เป็นทรงโมเดิร์นเอ้าแม่นงามดีเฮ็ดแปลกหมู่เลยเนาะ
ก็แปลกอยู่ได้เนาะงามอยู่ได้จริง เดี๋ยวติดตามเบิ่งนำกันจนแล้วพุ่นแหละนี่ทางบ่จันว่าเพิ่นสิออกแบบแบบใดเพิ่นว่า
โดย
จังซี่เด้อเพิ่นว่านะ
โดยจังซี่เลย
ตามรูป
<laughs> โดย
เบิ่งนำกันเนาะ
มาติดตาม
โดย
นำกันต่อไปเนาะอ้ายเนาะ
เป็นนี่ใดเบิ่งไปถ่ายเบิ่งพี่น้องเบิ่งเบิดแล้วบ่
โดยกะพาพี่น้องไปเบิ่งแล้วเมื่อกี้เนาะ
อ๋อ
กะมื้อนี้ก็สิขอมีแต่สิขอตัวลากลับนั่นแหละบัดนี้เนาะ
กลับก่อนบัดนี้เนาะ
โดยกลับก่อน
โดยสาวบุญเชียงขออนุญาตอันนาอัปเดตให้พี่น้องเบิ่งนำกันก่อนซะเนาะ
โดย โดยเนาะ
โดยสบายดีเนาะพี่น้องีเอ้ย
โดยสบายด โดย โดยเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะก็ มาหาทางน้องตองเพิ่นกันหลายๆคนมาหาพี่น้องเอ้ยเนาะแล้วก็หาพ่อกับอ้ายเพิ่นพร้อมพี่น้องเอ้ยอ้ายเสียงเพิ่นก็มาอันอัปเดตรีวิวเพิ่นน้องเอ้ยเพิ่นมาแต่ไกลเด้อพี่น้องมาแต่อัน พูดเพิ่นว่าทางอันเมืองไชภูทองพุ่นแหละบ้านว่าซั่น บ้านนาแก่บ่เมืองไชภูทองว่าซั่นพี่น้องเอ้ยอ้ายเพิ่นเว้าเมื่อกี้นี่ จำบ่ได้แล้วเป็นบ้านอีหยังแหละเมื่อกี้นี่ก็ได้ พี่น้องเอ้ย โดยเนาะพี่น้องเนาะก็ถ้าได้เข้ามาเบิ่งมาชมนะก็ขอฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้พ่อแฝดน้อยทำคลิปอัพคลิปลงต่อๆไปในเด้อพ่อแม่พี่น้อง ขอบบุญขอบคุณที่ว่าเข้ามาเบิ่งแล้วบ่กดข้ามโฆษณาเนาะพี่น้องเนาะเพื่อว่าให้พ่อแฝดน้อยได้มีรายได้สร้างครอบเจือจุนครอบครัวเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ พ่อแฝดน้อยก็บ่มีรายได้เพิ่งสร้างรายได้ได้พี่น้องเอ้ยเนาะในช่อง YouTube กับพี่น้องเอ้ย ก็สิได้อันค่า มาใช้แบบค่าน้ำเมือกน้ำมันแหน่ แล้วก็เจือจุนครอบครัวไปนำแหน่พี่น้องเอ้ยเนาะ โอเคพี่น้อง พ่อแฝดน้อยก็สิขอโตลากลับก่อนพี่น้องเอ้ย ก็พบพ้อกันในคลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ก็ถ้าได้เฮ็ด เว้าผิดพลาดประการใด หรือว่าเฮ็ดอันใดผิดพลาดก็ต้องกราบขอโทษขออภัยนำพ่อแม่พี่น้องหลายๆเนาะ พ่อแม่พี่น้อง มีหยังก็คอมเมนต์เข้ามาได้เนาะ พ่อแม่พี่น้องเนาะ พูดคุยกันได้พี่น้องเอ้ยเนาะ โอเคพี่น้อง คลิปนี้พ่อแฝดน้อยก็ขอจบเพียงเท่านี้ ขอกล่าวคำว่าสบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุผู้สุคน อยู่ดีมีแฮง สุขภาพเข้มแข็งเนาะพ่อแม่พี่น้อง พบพ้อกันในคลิปหน้า บ๊ายบาย